เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่องกอมิทีวีอยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่องกอล์ฟมินิ X2 นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นที่เงินไม่จำกัดนั่นเองนะครับสามารถซื้อเงินได้สามารถซื้อรถได้ทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรที่มันล็อกอยู่ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผม เป็น mod ทางด้านจีนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยละกันนะครับนี่1คัน สามารถซื้อได้ทุกคันเลยเดี๋ยวผมขอซื้อคันที่มันแบบแพงๆหน่อยละกันนะครับ มีรถคันใหม่อะไรมาหรือเปล่านะ อันนี้น่าจะแพงสุดแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ เป็นไง เอามาจอดเรียงๆแบบ เขาเรียกว่าเอามาจอดแบบประดับเทมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับประดับลงรถเรานะครับ เนี่ย body kit คืออะไรวะ body kit คืออะไรวะ ลองซื้อมาดูฮะทุกคันเลยนะครับ แต่มันก็ขึ้นเงินอย่างนี้อยู่นะครับผมไม่ต้องแปลกใจแต่เรามีรถเราได้รถมาแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราได้รถมาแล้วแล้วเราจะออกจากตรงนี้ยังไงอะ โอเค ขอเลือกเป็น อุ้ยคันนี้เท่จัด ดูท่อดิเนี่ย สี่สูบปะเนี่ยท่อสี่สูบ ผมซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคเดี๋ยวผมขอหาปุ่มออกก่อนตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าปุ่มออกมันอยู่ตรงไหนไง นี่ผมเห็นมามีเป็นรถเอเชียด้วยนะครับผมนี่น่าจะเป็นโตโยต้านะคันนี้นะครับ และคันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเอเชีย นี่เป็นยุโรปอันนี้เป็นอะไรไปนะครับ เอ้ยมีระดับคลาสเลยเหรอ อ๋อของเอเชียไม่มีสักคัน นี่ครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปลองเล่นในด่านกันดูนะครับ โอเคเหมือนปุ่มมันจะบั๊กนะครับเมื่อกี้นะก็ให้ทำการกดเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็กด come back ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตั้งค่ารถกันก่อนนี่ครับดูรถแบบโอ้หรูหราอลังการมากนะ นี่รถหรูหราอลังการจัดโอเคเดี๋ยวมาตั้งค่ารถกันก่อนนะครับ Engine นะครับผมเราก็สามารถ ใส่ได้เลยอันนี้คือผมทำไม่เป็นนะผม buy และ sell นะกดซื้อมา ใส่เลยฮะ แล้วไงต่อครับ เราสามารถใส่อันนี้คือใส่ให้แล้วหรือเปล่า ใส่เครื่องทอง ใส่เครื่องเทอร์โบ นี่เครื่องทองว่ะ เอา อันนี้คือเราใส่ยังไม่รู้นะ inventory โอเคน่าจะใส่ให้แล้วนะครับ ชิป เขาใส่ให้แล้ว นี่สีทอง ทองอารามผมบอกเลยว่าทองอารามเชฟ อ้าวทำไมไม่ทองอ่ะ โอเคมันเหมือนจะช้านิดนึงนะครับผมระบบเกมนะ น่าจะเป็นที่ระบบเกมเลยหรือเปล่าอ๋อนี่ไง Car in Service เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าใส่อะไรบ้างนะครับผมก็ไม่เคยเล่นประเด็นอ่ะ อัปเกรดให้ดูเลย Car Service ใส่สีทองหมดเลยนะครับน่าจะแพงสุดแล้วในนี้นะครับ เครื่องยนต์เราก็เสร็จสมบูรณ์ 100% อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือใส่ไปแล้วเหรอ โอ้แล้วแบบมันมีให้ใส่เยอะมากเลยนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะตรงนี้ มันมีให้แต่งอะไรเยอะมากเลยอะนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะตรงนี้นะ เป็นเครื่องทองหมดแล้วนะครับ โอเคถ้าใครมีเวลาว่างนะครับสามารถมาตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคผมรีวิวให้เท่านี้แล้วกัน นะครับ Engine Market ก็มีว่ะ เด็ดโคตรเท่ มีระบบให้แต่งเยอะมากเลยนะครับ โอเคนี่คืออะไรอ่ะเกียร์ เดี๋ยวนะเกียร์มีให้เปลี่ยนด้วยเหรอ เกียร์ที่แพงที่สุด เท่าไหร่กัน ขอแบบที่แพงที่สุดอะ ไม่มีบอกอ่ะ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยตรงนี้นะครับผม แต่งอย่างอื่นได้ไหม แต่งสีลงสีรถอะไรแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคสามารถมาแต่งกันได้นะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปทำการแบบเล่นก่อนแล้วกัน นี่มีรถต่างๆนานาให้เลือกใช้มากมายก็เมื่อกี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ โอเคเราจะใช้รถคันที่เราแต่งแล้วกันนะ ไป เราพร้อมที่จะสตาร์ทแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปเล่นที่ Multiplayer ดูดีว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับ ดูกันว่ามีคนออนไลน์อยู่หรือเปล่า โอเคผมก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เหมือนจะเล่นออนไลน์ ค่อนที่จะไม่ได้นะ เพราะว่าผมรอมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ 1 นาทีได้ <laughs> นะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรตอบสนองเดี๋ยวไปดูกันทางด้าน Single Player แล้วกันนะครับ Single Player ขอเป็น ด่าน ไฮเวย์ธรรมดาดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ lag นะ ขี่ไฮเวย์คือทางด่วนนะครับ เราไปกันเลยดีกว่าดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เกมนี้ จะเล่นได้หรือเปล่า จะ lag จะหลุดอะไรหรือเปล่านะครับผม ผมบอกเลยว่า mod จีนอาจจะเล่นได้ไม่ 100% นะครับ ไม่สำหรับทุกคนนะ ก็ จะเล่นได้แค่บางเครื่องเท่านั้นนะครับ เล่นได้แค่ Android นะ นี่นะครับเขามีบอกอยู่นะ เป็นเวอร์ชันนี้ นี่ครับเอามีบอกรุ่นโทรศัพท์ด้วยว่ะ โอเค ขอไปตั้งค่าภาพก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไฮไม่ไหวขอเป็นโลดีกว่า ขอปรับภาพต่ำสุดเลยนะครับ ขออนุญาตเลยละกัน ต่ำสุดเลยนะครับ frame rate อยู่ที่ 60 ถูกแล้ว อันนี้ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปขับรถดีกว่าว่ารถเราจะแรงแค่ไหนก็ขออภัยที่ภาพไม่สวยด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมอาจจะเล่นไม่ไหวนั่นเองนะ เครื่องใครแรงสามารถเปิด high ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ เราแต่งมาทอง ประมาณอันหนึ่งแล้วนะครับ รถเรา สามารถวิ่งได้เท่าไหร่ ดูความแหลก โอ้ ค้างไปแล้วฮะ ค้างไปแล้วฮะเครื่องผมฮะ แมปโหลดไม่ทันนะครับ 300 ละนี่ครับ จะ 400 หรือเปล่า นี่ทางตรงเลยนะ โอ้ ตันอยู่ที่ 379 นะครับผม 379 โอเค ก็ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ วิ่งขึ้น 400 ได้ไหม โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วเครื่องผม กระจกแตกไหมเนี่ย ไปแล้วครับ เครื่องแหลก แหลกจี แหลกจือสะดือโบนะครับ ถอยหลังก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่มุมมองอันนี้มั่งนะครับ โอ้โห ล้อนี่ฟรีมาก โอ้โห หน้ายุบไปแล้วอะ ล้อเหมือนรถดิฟเนี่ย ขอปรับความเร็วก่อน ปุ๊บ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  เท่าไหร่ได้ เท่าไหร่ได้ เอาดี โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วครับแหลกฮะ โอ้โห โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เครื่องก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้นะ โอเค เดี๋ยวเครื่องมันไปเองว่ะ ล้อฟรีจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะลงน้ำอย่างเดียวเลย ยางแตกหรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน <laughs> เหมือนรถยางแตกเลยฮะ ยางแตกในแบบ GTA อะไรเงี้ย โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ มันจะลงน้ำอย่างเดียวเลยเฮ้ย
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.